อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในหมู่บ้านที่เราอาศัยอยู่ ชื่อหมู่บ้านวิทินดอร์ฟ อยู่เขตทางบาเดนวัตเทมแบร์กเยอรมนี บรรยากาศดีไหม <laughs> แถวนี้ก็จะมีแต่ทุ่งนา ก็จะมีป่าสน เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงขวามือ เดินลัดเลาะไปเรื่อยๆ จะแวะไปดูเห็ด ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีเห็ดหรือเปล่า ไปลุ้นกัน มา ตอนนี้เราก็เดินมาถึงแล้ว เห็นเหลืองๆแวบๆนี่ไง เห็ดมันปูของเรา ทิ้งช่วงไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง มันก็ดอกโตมานิดนึงนะหนูดิ มันก็ยังขาดน้ำอยู่นะ ฝนก็ไม่ตกมาหลายวันละ ดูดิ ขาวอวบๆ อันที่จริงเห็ดมันปูรุ่นนี้มันอร่อยนะ อร่อยกว่าอีกรุ่นหนึ่งที่ดอกใหญ่ๆสีเหลืองๆ ดอกใหญ่ๆนั้นนะ มันจะอีกสายพันธุ์หนึ่ง อร่อยคนละแบบ นี่จ้า ดูดิ ดีนะวันนี้มาเก็บทันเนี่ย ถ้าหลังจากนี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะรอดแล้วนะ เพราะว่านี่ถือว่ามันโตเต็มที่แล้ว อันนี้ไม่ค่อยสวยเลย ขี้เหร่แต่ก็เก็บไป วันนี้มีลูกพี่มาส่งกำลังใจให้จ้ะ อันนี้แห้งเหี่ยวใช่ เห็ดขาดน้ำ ฝนมันก็ตกอยู่บ้างนะ แต่ว่าตกไม่เยอะเท่าไหร่ มันก็เลยอาจจะแบบเห็ดไม่โต กลายเป็นเห็ดแกรนเลย ดีนะมาทันตัวทากเนี่ย ไปจ้ะ วันนี้มีผู้ช่วยมาช่วยมองหา อันนี้เห็ดมีพิษจ้ะ เมื่อกี้ตะกุยมันซะ มันอยู่ใต้มอสเนาะ ก็ต้องคุยๆหาหน่อยนะ มันยังเล็กๆอยู่เพราะว่าฝนมันตกน้อยอ่ะ มันก็เลยเห็ดโตไม่ทัน จ้า นั่นแหละ โอเค จ้า เนี่ย
Stop.
ต้องรอฝนอีกสักชุดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรา อันนี้ยังพอได้อยู่ ก็เก็บไป อุ้ย หัวหลุดเลย คือเห็ดมันปูรุ่นนี้มันก็จะโตได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ได้แค่นี้แหละ โอ้นี่แห้งแล้ว พร้อม ก็จะได้อยู่เท่านี้แหละ อุ้ย ยังไงก็ต้องเก็บไป ได้เฮียเฮีย พร้อม ยังไง นี่พอได้อยู่ มันแห้งแกรนหมดแล้วเนาะ เก็บไปก่อน จ้า เฮียจ้า เล็กซะหน่อย
A what?
Too small.
Oh, schon. Sehr small.
พอแล้ว โอเค จ้า จ้า คม มาใกล้ๆ นี่ไง อุ้ย เห็ดมันปูสายพันธุ์เนี่ย ใหญ่สุดแค่นี้แหละ แต่ถือว่าสวยมากเลยนะ เห็นไหม ยุง ซี่ ขาอวบ นี่ลุงเหรอ ไปด้วย เนี่ย ไงล่ะ หาต่อ มีอีกไหม ยุง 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 หนึ่งดอกจ้า
Aber der ist ein bisschen kaputt.
อันนี้ แห้งเหี่ยว <laughs> หมดสภาพ
Hier ist ganz kleine.
ถ้าฝนตกชุกๆนี่นะ มันจะดีมากเลย ตกบ้างไม่ตกบ้าง เห็ดมันก็เลยเนี่ย ขาดน้ำแกรนเลย ดูดิ ตรงนี้ก็มี เก็บเห็ดหน้าร้อนมันก็
Oh,
เห็ดไม่ค่อยสวย
Mosquito.
เห็ดไม่ค่อยสวย แต่ก็ยังพอเก็บไปกินได้บ้างนะ ส่วนตัวชอบนะเห็ดรุ่นเนี้ย ดอกเล็กๆปล่อยไว้โตก็ไม่ทัน เป็นเห็ดที่รอดจากตัวทากนะเนี่ย ถ้าเป็นพวกเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งแม่มดนี่ ไม่รอดนะจ๊ะ ต้องตาดีๆเลยนะเนี่ย ดอกไม่สวยไม่เป็นไร แต่ว่าอร่อย เดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นซอสเห็ดกินกับสเต็ก อร่อยนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยตัดขาทีหลัง เก็บไป ปล่อยไว้ก็ไม่โตแล้วเนาะ <laughs> เก็บไปเถอะ นี่ขนาดปล่อยไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะ โตแค่นี้เองอะ แม้เราต้องรื้อออกมา ถึงจะเจอ อารมณ์เหมือนเก็บเห็ดเผาะเลยเนาะ ดอกเล็กๆ ขาอวบๆ <laughs> ปกติไม่เคยมาเก็บเห็ดมันปูช่วงหน้าร้อนนะ มาเก็บก็ปีนี้ปีแรกเลย สภาพดอกมันอาจจะดูแกนๆหน่อย มา วันนี้ก็ได้อยู่เท่านี้แหละ จริงมันมีอีกที่หนึ่งนะ แต่ว่าวันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนมากเลย 26-27 องศา ก็เลยมาเก็บแค่ตรงนี้พอ เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ ได้มื้อนึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้จริงนะ ของเก่าในตู้เย็นก็ยังมีเยอะเลย แช่แข็งไว้เต็มเลย เก็บเห็ดช่วงหน้าร้อนนี่เห็ดมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก ต้องเก็บช่วงหน้าใบไม้ร่วง ดอกก็ตะมุตะมิเหลือเกินเนาะ น่ารักเชียว เห็ดนี่นะทำซอส german อร่อยมากๆเลยนะ ทำซอสราดกับสเต็กเนี่ย วันนี้ผู้ช่วยก็นั่งกดดันอยู่ ถ้าผู้ช่วยไม่มาด้วยก็จะไปเก็บต่อนะ เนื่องจากว่าผู้ช่วยเริ่มแบบเบื่อแล้ว แค่มือหนึ่ง โอเค ป่าตรงนี้มันอยู่ใกล้บ้านเราเนาะ นู่นไง บ้านเราหลังสีขาวๆ เดินมาก็ประมาณ10 นาทีนั่นแหละ ส่วนมากก็จะมาเห็ดผึ้งหวานแถวๆเนี้ย แต่ว่าช่วงหน้าร้อนไม่ค่อยมีหรอกเห็ดผึ้งหวาน จะมีก็ช่วงฤดูใบไม้ร่วง วันนี้มีผู้ช่วยมา ช่วยถือเห็ด <laughs> ช่วยถือตะกร้าเห็ด ดูพยากรณ์เอาไว้นะ อาทิตย์หน้าฝนจะตกอยู่ ถ้าฝนตกทุกวันก็เห็ดมันก็จะมาอยู่นะ ช่วงนี้เยอรมันก็ร้อนมาประมาณอาทิตย์นึงแล้วนะ อุณหภูมิก็อยู่ที่ 25 ถึง 27 องศา ก็จะร้อนอยู่ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นทางที่กำลังเดินเข้าบ้าน อันนี้ก็จะเป็นเห็ดมันปูที่เราไปเก็บมาวันนี้ ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยละบนตะมูตะมิ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นซอสกันค่ะ ซอสเห็ดมันปู นี่ก็น้ำมัน เดี๋ยวเราจะใส่หอมก่อน หอมซอย ใส่เนยหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นเนย ใส่ด้วยเพื่อความหอม เห็ดมันปูนี่เอามาผัดเนยเฉยๆก็อร่อยนะ ปกติก็ชอบทำเป็นเห็ดมันปูผัดเนยนี่แหละ แต่วันนี้เราจะทำเป็นซอส ใส่ไปเลย พอใส่เนยลงไปแล้วเนาะ มันก็จะหอมเนยมากๆเลยนะ ขอใส่เกลือสักนิดนึงคนเยอรมันก็ชอบกินเค็มมากๆเลยนะ เมนูนี้ก็ตามคำขอของน้อง FC ท่านหนึ่ง อยากให้ทำให้ดู ไอเราก็ทำอาหารไม่ค่อยจะเก่งซะด้วย ทำได้เป็นบางเมนูจ้ะ ใส่พริกไทยหน่อยนึง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงสำหรับทำซอส ใส่ลงไปก็จบเลย ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว ง่ายๆ ใส่ไปหมดนี่เลย ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้ว เปิดหลังคาระบายไว้ ตอนนี้น้ำซอสก็เสร็จแล้วเนาะ ก็อุ่นๆไว้ ตอนนี้เราก็มาทำการทอดหมูจ้า ชนิดคน german เรียก schnitzel ก็คือหมูทอดคลุกกับเกล็ดขนมปังนี่แหละ เราจะกินคู่กันกับซอสเห็ด ไฟแรงไปหน่อย ตอนนี้ก็หมูทอดเราก็สุกแล้ว อุ๊ยกระเด็น ตอนนี้เรากำลังรอ pommes frites หรือเฟรนช์ฟรายใกล้ละ pommes frites ของเราตอนนี้ โอเค pommes frites ก็เสร็จแล้ว ได้เวลากินแล้วจ้า มาจ้าทุกคน อันนี้ของลูกพี่จ้ะ น่ากินไหม